ตลาดได้อะไรมาบ้างครับ
เอาไว้ตรงนี้หนูหยิบ
วันนี้ไปตลาดที่โรงเรียนได้อะไรมาบ้างคะ วันนี้มีตลาดที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
หนูเจ็บให้ดู
มีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งสิได้อะไรมาบ้างบอกให้ป้าดูก่อน
มัน
อันนี้ซื้อมาปะคะ
ใช่ไหมค่ะ
ซื้อมาราคาเท่าไหร่คะ
10 บาทอันนี้ใช่มา 10 บาท
10 บาท10 บาทมีกี่อันคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน10
อันนี้เช
บาทได้กี่อันคะ
มา 10 บาท2 อัน
2 อันอันนี้สติกเกอร์10 บาท2 อันแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้หนูค่ะ
อันนี้หนูซื้อมาปะคะ
ใช่มา
ซื้อมาราคาเท่าไหร่คะ
10 บาทหนูจะให้ดู
ไม่ก่อนเดี๋ยวซื้อมา10 บาทค่ะพูดเฉพาะก่อน
10 บาทค่ะ
10 บาทค่ะอย่าเพิ่งแกะสิหนู
หนูดู
รู้ไหมข้างในนี้มีอะไร
ขอดู
แล้วรู้ไหมอันนี้ซื้อมาจากใคร
เซ
ซื้อจากใครซื้อจากเพื่อนชื่ออะไรคะ
เจ เพชรเนียน
อะไรนะ
เชเดียน
จีน อ๋อแล้วอันนี้ซื้อจากใครคะซื้อจากแม่ค้าชื่ออะไร
ไม่ขาย
ซื้อใครซื้อจากใครมาอันนี้
ขายหนอ
ฮะ
ขายเนี่ย
แล้ววันนี้วันไหนในนี้มีตังค์เหลือเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
<coughs> ไหนให้แบบไปว่าที่มีตังค์เหลือเท่าไหร่คะ
ไม่มี
<laughs>
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่มีอ่ะคะ หมดแล้วเหรอยังเหลือนี่
อ่ะ
นี่เหลือนี่ที่ป๊าป๊าให้ไปเหลือเท่าไหร่15 บาทนี่15 บาทโอเคไหม
เอา
โอเคไหมคะ
ต้องหนูต้องจับมาตายแล้วหนูดู
ดูป๊าป๊าแกะให้ไหม
เดี๋ยวให้หน่อย
ป๊าป๊าแกะให้หน่อยค่ะบอกกันดิป๊าป๊าแกะ
เดี๋ยวให้หน่อยค่ะ
แกะให้หน่อยค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันขนมมาลูก
อ่ะ ไม่ขอเยอะ
นี่มีช้อนด้วย
ไม่ขอเยอะๆหรอ
เอาช้อนเอาไว้ก่อน มี
อ่ะไม่ขอเยอะๆ
เอาอันนั้นไปก่อนเอาของเล่นไปก่อนเอาอันนั้นไปก่อน โอเค
อะไรขอดูสิ
นี่ขอดูสิ
ไม่ใช่
อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตลูกแล้วใช้ช้อนตักกับป้าว่า
หนูดู
ไหนบอกได้ว่าเดี๋ยวขอไปกินช็อกโกแลตก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวไหวค่ะเดี๋ยวที่ตัวเยอะนะคะ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ
ย